ครั้งที่แล้วผมพูดไปว่าเออรัก เลิกทั้งที่ยังรักเนาะก็ก็โดนก็อ่านคอมเมนต์อีกแล้วแหละก็ก็โดนค่อนข้างเยอะว่าเออไม่จริงหรอกเนาะหรือว่า เอ่อถ้ารักจริงก็คงไม่เลิกหรอกมั้งอะไรอย่างงี้ก็จริงๆก็อย่างที่ที่บอกไปว่าไม่ไม่ได้เลิกรักเขาหรือหรือเราไม่ได้ไม่ได้รักไม่พอแต่ว่า แค่ ตอนเนี้ย เป้าหมายมันคือก่อนที่จะห่างกันอะเป้าหมายมันไม่ตรงกันแล้ว นะถามว่ายังคิดถึงไหม คิดถึงครับคิดถึงคิดถึงยังยังเขาเรียกว่าไง ยังดูสตอรี่เขาอยู่ หรือว่าเขาก็ยังเห็นเขาดูสตอรี่เราอยู่ผมไม่ได้ต้องการให้เขาใช้เวลาในการ move on ผมไม่ต้องการให้เขารู้สึกเสียใจนานๆแน่นอนอยู่แล้วว่าถอยออกมาผมก็เสียใจเขาก็เสียใจกันทั้งคู่แต่ว่า ผมว่าไม่ไม่อยากให้ทั้งคู่อ่ะจมอยู่ในความเสียใจ move on ได้ move on เลยครับ แล้วก็ อนาคตจะจะเป็นยังไงเราจะกลับมาบังเอิญเจอกันไหมก็เป็นเรื่องของอนาคต
ตอนนี้เพราะว่าอย่างคุณไอซ์ก็มาให้สัมภาษณ์แล้วเหมือนกัน
เห็นเห็นอยู่
เออได้มีโอกาส ได้ฟังที่เขาให้สัมภาษณ์ไหม
ฟังแล้วครับฟังแล้วครับก็ก็ก็เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็มีมีคุยเพราะว่าหลังจากนั้นมีเรื่องอาหารร้านอาหารเนาะวันวันที่มีประชุมไปเขาเขาไม่ได้มาผมก็ประชุมกันไปว่าร้านอาหารแนวทางเป็นยังไงปันผลอะไรยังไงผมก็ แจ้งเขาว่ามันประมาณนี้นะแล้วเขาก็เออเขาไปสัมภาษณ์มาเมื่อวานอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าอ๋อเราเราดูแล้วก็ก็เป็นอย่างที่เขาพูดแหละครับ
อืมพอพอยิ่งได้ฟัง พอแฟนๆได้ฟังในสิ่งที่ทุกคนให้ทั้งคู่ให้ออกมาสัมภาษณ์เนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่ได้จบกันแบบไม่ดีเลยอะไรเงี้ยเหมือนจบกันมันก็เลยยังมีโอกาสที่คนเขายังจะแบบ
Return
เชียร์ให้เราแบบว่าถ้ามีโอกาสเอออะไรมันลงตัวมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแชป
เออเรากลับมาเออ มัน
เอ่อ เหมือนที่ผมสัมภาษณ์ไปตั้งแต่ครั้งแรกเนาะผมผมสัมภาษณ์ไปว่าผมไม่ได้ทะเลาะกันตั้งแต่แรกผมไม่ได้มีการมีเรื่องอะไรกันเลยแต่อย่างที่ไอซ์สัมภาษณ์ไปก็เขาก็ชัดแล้วแหละครับว่าว่า เอ่อพอมันห่างกันใช่ไหมครับพอมันห่างกันพอมัน มันความรู้สึกมัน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  drop ลงระหว่างนั้นผมว่าเขาก็ เขาก็พูดมาชัดเจนแล้วแหละว่าพอมันห่างกันแล้วความรู้สึกมันก็ห่างเขาก็สัมภาษณ์มาประมาณนี้ใช่ไหมครับก็เป็นอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าผมก็ ไม่แน่ใจว่าผมอาจจะ เอ่อเขาเรียกว่าไงดีอะแบบ พอเขาเข้าใจหมดเราเข้าใจกันหมดผมก็เลยอาจจะละเลยไปด้วยทั้งคู่นะครับละเลยกันทั้งคู่จน จนมันก็เป็นเป็นมันความรู้สึกมันห่างผมผมผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละครับความการไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันไม่ได้ไป ไม่ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันมันก็เลยความรู้สึกมันเจอกันปุ๊บมันก็รู้สึกว่า พอมันห่างมันบางทีเจอกันเดือนละครั้งอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า ต่างคนต่างอยู่ได้โดยที่ ไม่ต้องไม่ต้องมีกันละกัน ถามว่า
มันยังรักกันอยู่ รู้สึกรักอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งที่แล้วผมพูดไปว่าเออรัก เลิกทั้งที่ยังรักเนาะก็ก็โดนก็อ่านคอมเมนต์อีกแล้วแหละก็ก็โดนค่อนข้างเยอะว่าเออไม่จริงหรอกเนาะหรือว่า เอ่อถ้ารักจริงก็คงไม่เลิกหรอกมั้งอะไรอย่างงี้ก็จริงๆก็อย่างที่ที่บอกไปว่าไม่ไม่ได้เลิกรักเขาหรือหรือเราไม่ได้ไม่ได้รักไม่พอแต่ว่า แค่ตอนเนี้ย เป้าหมายมัน คือก่อนที่จะห่างกันอะเป้าหมายมันไม่ตรงกันแล้วเหมือนเหมือนเหมือนผมมีสิ่งที่ผมต้องโฟกัสเขาก็บอกแล้วเรื่องที่บ้านเขาต้องโฟกัสมัน มันค่อนข้างซับซ้อนเนาะเพราะมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง ระหว่างเรากับกับกับครอบครัวมันมันไม่สามารถ คือพูดไปผมก็ก็อาจจะ มันอาจจะพยายามได้มากกว่านี้ก็ยอมรับแหละผมก็อาจจะพยายามได้มากกว่านี้แต่ด้วยด้วย ด้วยที่ผ่านมามันงานมันค่อนข้างหนัก แล้วก
สภาพจิตใจต็อนนี้อะค่ะ
ตอนนี้ มันผ่านมาสักพักแล้วก็เริ่มเริ่มโอเคแล้วครับเริ่มโอเคแล้วแล้วก็ผมคิดว่าเขาก็เริ่มโอเคเนาะเพราะเขาก็สัมภาษณ์ค่อนข้าง อันนี้ก็คุยกันได้ครับ คุยกันนะถามว่ายังคิดถึงไหม คิดถึงครับคิดถึงคิดถึงยังยังเขาเรียกว่าไงยังดูสตอรี่เขาอยู่หรือว่าเขาก็ยังเห็นเขาดูสตอรี่เราอยู่ก็ยังแบบ ลองดูซิเขาดูสตอรี่เราไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่า ผมคิดว่าเราเข้าใจกันเราเราโตแล้วเราเข้าใจกันว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็ก่อนที่จะถอยออกมาคนละก้าวผมว่าเรา เราไม่ได้ใช้อารมณ์ในการในการบอกเราเราตัดสินใจกันมา
อืม นี่ถ้าถามในอนาคตในเรื่องของการ move on ของแต่ละคู่ของแต่ละคนอย่างในส่วนของเราเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
หมายถึง
มันพร้อมการ move on ของเรามันพร้อมจะเปิดใจเลยไหมหรือมันอาจจะขอพักไปก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
การ move on
เอ่อตอนนี้ผมคิดว่าปล่อยตามมันจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดนะครับผมไม่ได้ปิดกั้นหรือผมไม่ได้โหยหา ซึ่ง ถ้าเขาจะมีหรืออะไรยังไงผมว่ามันมันไม่ต้องไม่ต้อง เขาเรียกว่าไงไม่ต้องกลัวว่าผมจะรู้หรือผมจะเสียใจไหมผมว่า ผมไม่ได้ต้องการให้เขาใช้เวลาในการ move on ผมไม่ต้องการให้เขารู้สึกเสียใจนานๆแน่นอนอยู่แล้วว่าถอยออกมาผมก็เสียใจเขาก็เสียใจกันทั้งคู่แต่ว่า ผมว่าไม่ไม่อยากให้ทั้งคู่อ่ะจมอยู่ในความเสียใจ move on ได้ move on เลยครับแล้วก็ อนาคตจะจะเป็นยังไงเราจะกลับมาบังเอิญเจอกันไหมก็เป็นเรื่องของอนาคตผมว่า วันเนี้ยทั้งตัวผมแล้วก็ตัวเขาอ่ะ ทำอะไรแล้วมีความสุขอ่ะ
ครับ
ทำไปเลยครับเพราะว่าเราก็สามสิบกันแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นแบบ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวผมเสียใจหรืออะไรแต่ว่า นั่นแหละครับ มีความสุขเลย
ทุกวันนี้ก็คือยังเจอกันอะไรกันคุยได้ปกติ
ทักทายคุยได้ปกติ
แต่ว่า
ร่วมงาน
เออส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงานครับ
อ่า
ครับอ๋อเป็นเรื่องงาน
ตอนนี้ไม่ไม่ใช่ครับไม่มีไม่ได้ไม่ได้นัดเจอกันจะเป็นการเหมือนอย่างที่ผมบอกไปเนาะเรื่องร้านอาหารว่าผมก็ทักไปว่าเออเดี๋ยวเขาปันผลเท่านี้นะเขาเขามีแผนปีแผนปีหน้าอย่างนี้นะแล้วก็ก็คุยกันว่าแต่สุดท้ายก็พอคุยเรื่องงานเสร็จก็มีว่าเออเป็นไงบ้างพ่อเป็นยังไงบ้างแล้วก็เออเป็นกำลังใจ
ก็ยังมีการถามไถ่กันอยู่
ถามไถ่ปกติ
มีครับมีครับแต่ก็จำยังยังไม่ได้จุดที่นัดไปกินข้าวหรือนัดไปอะไรกันอย่างนั้นยังยังไม่ได้เจอ จริงๆเดี๋ยวนะ หลังจากเลิกกันผมว่ายังไม่ได้เจอกันเลยครับ ยังไม่ได้เจอกันเลย ก็คือมีแค่คุยกัน แต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามันมีงานติดต่อเข้ามาเราสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ไหม
งานคู่แล้วกันได้
ผมว่าได้นะ ผมว่าได้ครับ แล้วก็ผมคิดว่าไอซ์ก็ได้เหมือนกัน ผมว่าไม่ไม่มีปัญหาเรื่องการทำงาน เพราะว่า ไม่ได้เลิกกันไม่ดีอะอย่างที่ผมบอกว่าก็ก็ยังคุยคุยกันได้
อืม
แล้วเราได้เรียนรู้ว่าความรักครั้ง
พอพอ เออครั้งนี้ยังไง
กับความรักครั้งนี้ยังไงบ้าง
<laughs> จริงๆมันตอบยากนะ ผมว่าเรียนรู้ไหมก็ ก็เรียนรู้เยอะแหละครับ ว่าเออคือเมื่อก่อนเมื่อก่อนอย่างนี้แล้วกันเมื่อก่อนอ่ะผมอาจจะเคยเจอที่แบบตาม ตามติดหรือว่าอยู่ไหนต้องกลับคือทักกันตลอดเวลากลายเป็นว่าตอนนั้นก็รู้สึกว่า อืมอยากได้คนที่ชิลๆปล่อยเรา พอเจอคนที่ชิลๆปล่อยเรา มันก็กลายเป็นว่าเราก็ละเลยมันทุกอย่างอยู่ที่เราแล้วแหละครับอยู่ที่เราซึ่งซึ่ง ได้เรียนรู้แหละครับ แต่มันก็ยังตอบยากว่าว่ามันควรจะเป็นไง แต่ว่าครั้งเนี้ยเรียนรู้แล้วว่า ไม่ว่าจะเข้าใจกันแค่ไหนอ่ะสุดท้ายถ้าเรา ยังละเลยกัน ยังไม่ ใส่ใจมากเพียงพอ จะเข้าใจกันแค่ไหนอ่ะ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็ก็อาจจะใครที่แบบเอ้ยความรักมันชิลจังเลยเขาปล่อยเราจังเลยชิลๆทำอะไรก็ได้ พอห่างกันไปอ่ะมีมันก็มีสิทธิ์ที่จะ drop ที่จะห่างกัน
อยากให้เริ่มรู้สึกว่าเออไม่มีกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมแต่เคยอ่านนะ
อ่า
เคยอ่านเคยเห็นคนอื่นเล่าว่าอย่าให้เขาอยู่จน
รู้สึกว่า
รู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่ก็ได้
อืม
แต่พอทำจริงมันก็ คือผมไม่รู้มันเริ่มตรงไหนไงว่าว่าเราไปละเลยตรงไหน คือจริงๆเราคุยกันทุกวันบอกรักกันทุกวันตลอดเวลากินข้าวยังทำอะไรอยู่นู่นนี่นั่นส่งรูปหากันทุกวัน แล้วก็ว่างปุ๊บก็ขับไปเจอไปกินข้าวกัน จนอยู่ๆมันก็ มันก็เหมือนเหมือนเหมือนห่างกันไปแล้วอะซึ่งซึ่งไม่รู้ว่าจุดนั้นมันมาตอนไหน แต่ว่าก็ ก็นั่นแหละน่าจะเป็นทั้งทั้งผมละเลยด้วย แล้วก็อย่างนี้ผมมันอาจจะมีเรื่องเรื่องที่บอกมีเรื่องที่บ้านเรื่องเราเรื่องงานเรื่อง รวมๆกัน แต่ก็ไม่ใช่ข้ออ้างก็ยอมรับว่า ว่าผมผมละเลยด้วยครับ ผมคิดว่ามัน มันมันเข้าใจกันมันน่าจะมันน่าจะสบายอะไรเงี้ยก็ก็ละเลยเอง
ครั้งนี้ถือว่าเป็นความรักที่เศร้าแล้วก็เจ็บที่สุด หรือเปล่า
เออตั้งแต่นี่ผมผมเปิดตัวครั้งแรกนะครับเปิดตัวครั้งแรกก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจ แล้วก็อย่างที่เห็นว่าผมก็คุยกับเขาเรื่องเรื่องเรื่องหลายๆอย่างเรื่องอนาคตเรื่องอะไรตลอด เสียใจครับครั้งนี้เสียใจมากๆก็ แล้วมันเป็นการที่ทำใจ กว่าจะถึงวันที่บอก บอกถอยกันนะครับมันมันทำใจนานมากๆนอนไม่หลับเครียดคิดแล้วคิดอีกมัน เสียใจมามาตั้งแต่ก่อนที่จะถอย เสียใจเพราะว่าเพราะว่านะเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะจะเป็นยังไง
ครับ
แล้วอย่างวาเลนไทน์ล่ะคะเราจะทำตัวยังไงอะคะ
เหงาเหงาไหม เออมันจะเหงาเหงาไหมปีนี้
เออ
จะต้องซื้อดอกไม้ให้ตัวเองไหม
โอ้ไม่ต้องขนาดนั้น
ซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง
ไม่ต้องขนาดแล้วเราผมว่าก็ ก็ก็เป็นวันวันหนึ่งเป็นวันแห่งความรักวันหนึ่งผมคิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ก็ ก็เป็นวันวันหนึ่งอะเนาะเราก็ไม่ได้ในเมื่อเราไม่มี ก็ไม่เป็นไร
ก็เก็บตัวอยู่บ้านนะคะเพราะว่าข้างนอก
หรือว่าออกไปเจอ
ไม่ถ่าย
โอ้
แถวหน้า
คนได้
story
มันจะเจอเป็น
บางทีมันอาจจะเป็น
ดูใครอะไรอย่าง
คู่หมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
สีชมพูทั้งหมดก็ยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจอได้สามารถเห็นเดินไปเจอเขาให้ดอกไม้กัน
อ๋อได้ เจอเขาซ้
สวีทกันเต็มที่ครับเต็มที่ผมว่าไม่ได้หวยหายแล้วก็ยินดีด้วยที่ที่คุณมีความรักรักษามันไว้
ไม่จี๊ดเนอะ
ไม่ไม่ครับไม่
ำไม่จี๊ด เจ็บจี๊ดจี๊ด
ไม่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 ได้คิดไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นก็เต็มที่ครับเต็มที่ในวันวาเลนไทน์ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับก็ไปใช้เวลาด้วยกันกับคนที่เรารัก
เออ เออ เลิกกันกับ ครับ
จริงๆคนโสดก็พาพ่อแม่ไปไปได้นะครับผมว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแฟนอย่างเดียวเนาะ
ใช่ใช่มันก็มี ใช่ใช่
อยากให้ฝากอะไรถึงคนโสดในวันวาเลนไทน์
ในวันวาเลนไทน์นี้ที่จะถึงนี้ อุ้ย
ก็ ยินดีกับความรักทุกๆคนนะครับเห็นคนที่เขามีความรักก็ไม่ต้องไป ไปอิจฉาหรือไปอยากได้มีเหมือนเขาวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็มีเองครับวันหนึ่งมันก็ต้องมีมีคนที่ มันเหมาะกับเราโคจรเราเข้ามาปีนี้ไม่มีปีหน้าเดี๋ยวก็อาจจะมีปีหน้าไม่มีก็ปีต่อไปมันต้องมีสักปีแหละนะ
อืม
ถือว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เราไม่มีแฟนเลย
จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีปีหลายๆปีที่ที่
ที่ที่ไม่ค่อยมีเหมือนกัน
เว้นว่างไป
ที่ไม่มีนะ
ที่ว่างไปใช่ไหม
หรือบางปีมีปีมีปีที่ถึงขั้น มีแต่ ถ่ายละคร
อืม
เสร็จห้าทุ่มไม่ได้ไปก็มีผมว่ามันก็ รักกันก็ไม่จำเป็นต้องสิบสี่ก็ได้วันอื่นก็ได้ครับวันอื่นก็กินข้าวได้ถูกกว่าด้วย
อืมเออ
ไม่งั้นจองนี้ตอนตอนนี้แพงมากเลยนะ
แพงมากดอกแพงมาก
ดอกไม้ก็แพง ใช่ครับ
โอเคเนาะโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะ
ถ่ายรูปนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ